เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนาไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นเย็นบ้านเราดีกว่าห้องแอร์มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเธอสามวัยก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจเหมือนนักฆ่า กลับมาเธอการดาเสียเวลาอยู่ทำไม
น่ารักไหม พี่ดาไปเอาตุ๊กตามาจากไหนหรอ เอ๊ะ ใครให้มาน่ะ พราวขอนะ
พราว ไม่ให้
น่านะ
พราว พราว พี่อุตส่าห์ไปเล่นปลาโป่งได้มาจะให้ได้ยังไงล่ะ
น่านะพราวขอเธอ
พราวพี่บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้สิ
เอ๊ะห่วงขนาดเนี้ยพราวไม่เชื่อหรอกว่าปาได้เองอะ
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อจ้ะ
ก็ไม่เชื่อไง ขอเถอะนะ
พราว
ได้ไหม
ไม่
พราวอยากได้
เลิกเล่นกันเถอะนะ
พราว
มาช่วยกันคิดดีกว่า ว่าจะทำยังไงให้พ่อเลิกคาดโทษพวกเรา
พ่อใจร้าย พราวบอกก็ไม่เชื่อ พราวก็ไม่เข้าใจว่าพ่อจะเกลียดคนบ้านนั้นมากอะไรขนาดนี้
ถ้าพ่อไม่ให้ไป เราก็ไปชวนนายกให้พาพวกเราออกไปสิ ไม่เห็นจะยากเลย แต่ว่าพราว ห้ามนัดประกรณ์อีก ฉันไม่อยากเดือดร้อนจนโดนตัดเงิน
แต่พราวไม่ได้ชวน
อย่าเถียง
ไม่ว่าตอนนี้เธอจะอยู่ไหน รักของฉันจะส่งไป จนถึงเธอ ใต้แผ่นฟ้าแห่งนี้ คงไม่ไกล กว่าใจจะพบกัน หากความคิดถึงของฉันลอยไป ก็ขอให้เธอเก็บมันเอาไว้ เมื่อเธออ่อนล้าและกำลังร้องไห้ จะเป่าสิ่งร้ายไปจากเธอ จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อยจะเป็นดังสายลมพัดมาห่วงใย และเธอจะได้รู้ทุกวินาทีหัวใจ ว่ายังมีฉันเข้าใจเสมอ
ซื้อปุ๋ยส้มโอ5กระสอบจ้ะ
ได้ครับ จะเอาไปเองหรือว่าจะให้ไปส่งเลยครับ
ไม่ขาย
ทำไมเลยจ๊ะ ฉันก็จ่ายเงินไม่ได้มาขอฟรีๆ
ถ้าฉันพอใจ ต่อให้มาขอฟรีๆฉันก็จะให้ แต่สำหรับแกฉันไม่ขาย ต่อไปนี้ถ้าคนบ้านนี้มาซื้อของไม่ต้องขายให้เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เรื่องราวก็ผ่านมา10 กว่าปีแล้วนะจ๊ะ กำนันจะให้อภัยครอบครัวฉันไม่ได้เลยจ้ะ ทั้งที่พ่อฉันก็ทนทุกข์ทรมาน ก็คงสูญเสียไม่ต่างกัน
แต่เมียฉันต้องตายเพราะพ่อของแก ส่วนพ่อของแกมันยังอยู่
ถึงจะอยู่ ก็อยู่เหมือนตายทั้งเป็นนั่นแหละจ้ะ
นั่นแหละ ที่ฉันอยากให้พวกแกรู้สึก
กำนันจะให้อภัยกันไม่ได้จริงๆเลยเหรอจ๊ะ
แกแน่ใจ ว่ารู้ทุกเรื่องที่พ่อแม่ทำ ฉันให้อภัยไม่ได้ อาฆาตมา ฉันก็จะตอบกลับด้วยความอาฆาตเหมือนกัน ออกไปซะ ฉันไม่ขายให้
ว่าไงนะ มันไม่ยอมขายปุ๋ยให้เราเหรอ ไม่ขายก็ไม่ต้องซื้อของมัน ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่มาแล้ว
แม่จ๋า ส้มโอเราจะลูกไม่ใหญ่และไม่หวานนะจ๊ะแล้วอีกอย่าง ร้านปุ๋ยที่เคยขายให้เขาก็ของไม่พอ ต้องรออีกนานเลยจ้ะ
ลูกอะไรก็ช่างมัน ดีกว่าเราต้องยอมเสียศักดิ์ศรีแล้วก็ก้มหัวไปซื้อปุ๋ยของมัน
แม่จ๊ะ แม่ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ลูกสาวมันเอาปุ๋ยมาส่งให้เราถึงบ้านเอง
ลูกหมายความว่า
ใช่จ้ะแม่
เดี๋ยวยกไปเอากาแฟให้นะจ๊ะ
หยก ยังไม่อยากให้ไปเลย
พี่แสงก็
ไหนบอกจะไม่มาเป็นเมียน้อยพ่อฉันไง อีต้น
ดาว ดาวหยุด ดาว พ่อบอกให้หยุดไง
พ่อปล่อยดาวดาวจะไปตบอีเมียน้อยนั่น
นายกไม่ใช่เมียน้อย แต่นายกจะมาช่วยดูแลลูกๆแทนแม่ ดาวทำอย่างนี้ไม่ได้
มันไม่ใช่แม่ดาวพ่อจะมันมาแทนแม่ไม่ได้
ดาว
พี่แสงจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เรื่องแบบนี้ มันต้องใช้เวลา
ขอโทษนะหยกซะ พ่อบอกให้ขอโทษนะหยกไง
เป็นอะไรเหรอจ๊ะพี่ดาว
เจ็บใจจริงๆ ในที่สุดพ่อก็ได้มันมาเป็นเมียจนได้อะ
พี่ดาวพูดเรื่องอะไร
ก็อีหยกนะสิ มันยั่วพ่อจนพ่อได้มันมาเป็นเมียไง
อะไรนะพี่ดาว
พี่รู้ได้ยังไง
ก็ฉันเห็นมันอยู่ในห้องพ่อเต็มสองลูกตาฉันนี่แหละ วันนี้ให้น้ำมันเอาปุ๋ยไปส่งที่บ้านครูปลิวด้วย
แต่พ่อกำนันสั่งเอาไว้ว่า
ทำตามที่ฉันสั่ง ถ้าแกไม่พูดพ่อก็ไม่มีทางรู้เรื่องนี้
ครับ
พี่ดาว ทำไมทำอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
เรื่องของพี่ ถ้าพราวไม่ปากโป้งเนี่ยพ่อก็ไม่มีวันรู้หรอกพราวทำงานของพราวไปเถอะ ที่ช่วยก็เพราะว่ากล่องดนตรีหรอกนะ
ต้องทำอะไรไม่ดีแน่ๆ
แม่พี่กูล แม่พี่กูล
เอ๊ะ ฉันไม่ได้สั่งอะไรมานี่
คุณหนูดาวให้ฉันเอามาส่งจ้ะ
นี่หลงผู้ชายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
จัดการเรื่องข้าวเปลือกของผู้ใหญ่น้อยให้เรียบร้อยด้วยนะ
ครับ น้องดาวจ๊ะ
นี่ นายกล้ามากเลยนะที่มาหาฉันถึงที่นี่อ่ะ
พี่อยากจะมาขอบคุณน้องดาวนะจ๊ะ พี่อุตส่าห์ให้คนเอาปุ๋ยไปส่งให้พี่ถึงบ้านเลย
ก็นึกว่าเรื่องอะไร ไม่ต้องมาขอบคุณอะไรหรอก พอดีของมันก็แค่เหลืออะ แล้วฉันก็แค่อยากตอบแทนที่นายซื้อกล่องดนตรีให้ฉันก็แค่นั้น
นี่จ้ะ อาจจะไม่ได้เท่าค่าปุ๋ยที่น้องส่งให้พี่นะ แต่พี่ก็อยากให้น้องรับไว้อะ ถือว่าเป็นการตอบแทนน้ำใจก็แล้วกันจ้ะ
ฉันบอกแล้วว่ามันเป็นแค่ของเหลือไม่มีราคาค่างวดอะไรหรอก
แต่ถึงยังไงพี่ก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีอะถ้าเกิดกำนันรู้เข้าแล้ว
ไม่มีทางฉันกำชับพวกคนงานเอาไว้แล้ว ส่วนเงินเนี่ย นายเก็บเอาไว้เถอะ ไว้เดี๋ยวฉันค่อยทวงคืนเอง
งั้น พี่จะเก็บเงินเนี้ยไว้พาดาวเที่ยว ดาวอยากเที่ยวที่ไหน บอกพี่ได้เลยนะจ๊ะ
ตามใจนาย แต่เดี๋ยวฉันต้องไปล่ะเดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้านายเองก็รีบกลับล่ะ
น้องดาวจ๊ะ แล้วเจอกันอีกนะจ๊ะ
ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอก